อันนี้เป็นช่วงของการฝึกเวทมนต์ละเวทมนต์ตั้งรับอะไรอย่างนี้พอเดินทางมาเรื่อยๆก็ถึงหมู่บ้านที่เป็นเจอตัวร่างผนึกเนาะแต่จริงๆแล้วอ่ะตามถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ตัวเนี้ยเป็นปีศาจตัวหนึ่งที่ฟรีเรนเคยแพ้เวทมนต์เขานะรู้เปล่า เออใน
ใช้
อืม
ใช้เพราะว่าเป็นต้นกำเนิด ท่าโจมตีเลย ของโลก
ใช่เออ ก็คือตัวเนี้ยมันเป็นปีศาจตัวหนึ่งที่ เปลี่ยนปฏิวัติเนาะต้องเรียกว่าปฏิวัติใช่ไหมปฏิวัติวงการเวทมนต์ของมนุษย์ไปเลยเว้ย เพราะว่ามนุษย์แต่ก่อนอะแพ้เวทมนต์ของปีศาจตัวนี้มันเป็นเวทมนต์โซเทคโซทากหรือโซเทคเนี่ยแหละเป็นเวทมนต์อารมณ์เหมือนประมาณถ้าเกิดในเกมแฟนตาซีไฟนอลเนี่ยเราก็จะรู้จักในชื่อของเดธเวทมนต์แห่งความตายเลยก็คือแบบใครโดนปุ๊บคือตายเออมันเหมือนเป็นเวทมนต์ที่แบบเออบังคับตายอ่ะพอเป็นเวทมนต์แบบนั้นปุ๊บอะ
นะ อืมทีเดียวตาย
มนุษย์อะมนุษยชาติคือโคตรกลัว กลัวเวทมนต์นี้ขั้นสุดอะเพราะว่า คือบอสตัวนี้โผล่ไปเมื่อไหร่ปุ๊บใช้เวทมนต์คือคนตายกันแบบเกลื่อนเลยไงมันก็เลยแบบ
ป้องกันก็ไม่ได้หนีก็ไม่ทัน
เออ ใช่มันอันตรายมากมันเลยเป็นยุคนั้นอะเป็นยุคของฟรีเรนไงยุคของฟรีเรนกับผู้กล้าไงที่ซึ่ง80 ปีที่แล้ว <laughs> ไม่สิ100 ปีที่แล้วแต่มันถูกผนึกไว้ไงก็คือพูดง่ายๆคือกลุ่มผู้กล้าที่ฟรีเรนไปอยู่ด้วยอะมาผนึกตัวนี้ไว้ก็คือฆ่าไม่ได้อะตอนนั้นอะก็คือฟรีเรนอะใช้เวทมนต์แล้วก็แพ้ก็คือเราต้องผนึกกำลังสี่คนเพื่อผนึกเอาไว้แต่ตอนเนี้ยพอเวลามันผ่านมา100 ปีแล้วอะไอ้บทเรียนของมนุษย์อะรู้ว่าเวทมนต์เนี่ยแม่งเหี้ยมาก <laughs> ฆ่าทุกคนตายหมดอะ ก็เลยแบบไปทำวิจัยเวทมนต์กันผล การต้านทานเวทมนต์ของอุปกรณ์เนี่ยมันก็ก้าวหน้าขึ้นมากเพราะว่าคนเนี่ยมันก็แบบวิวัฒนาการไง สิ่งเนี้ยที่ฉันแคปมารู้ป่าวว่าอะไรเพราะว่า มันบ่งบอกให้เรารู้ว่ามนุษย์คนเราอ่ะใช้เวลาเพียงเท่านี้เพื่อที่จะแบบวิวัฒนาการหรือนวัตกรรมพัฒนาไปเรื่อยๆอ่ะมนุษย์มันเป็นสิ่งมีชีวิตแบบที่แบบว่าก้าวข้ามผ่านความผิดพลาดมาโดยตลอด แต่เช่นเกิดสงครามโลกครั้งที่สองครั้งที่หนึ่งฮิตเลอร์ฆ่าคนสุดท้ายวิทยาศาสตร์ก็ก้าวหน้า เพื่อที่ไม่ให้เกิดสิ่งนั้นอีก แล้วก็พยายามระวังไม่ให้เกิดนิวเคลียร์อีกหรือก็โศกนาฏกรรมต่างๆอะไรเงี้ย
อืม
นั่นแหละสิ่งพวกนี้มันเป็นแบบ
เหมือนแก้ไขภัยพิบัติแหละ
อืมใช่มันเป็นเหมือนกับ relate ให้เรารู้ไงว่าไอ้ตัวบอสตัวเนี้ยมันเป็นเหมือนตัวแทนของภัยพิบัติแล้วเขาพยายามบอกไงว่าแบบมนุษย์อ่ะมันคือสิ่งมีชีวิตที่พยายามที่จะทำแบบก้าวข้ามผ่านสิ่งนี้เสมอสุดท้ายเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยพอปลดผนึกใช่ปะไอ้เวทมนต์ของมันอ่ะที่แบบแต่ก่อนก็คือแบบฆ่าคนไปว่าเล่นเลยนะตอนนี้คือแบบ
อืม
ง่อยอ่ะ
อืมผมว่ามันแทนพวกโรค โรคร้ายมากกว่า
อ่าก็มองมุมแบบนั้นได้เหมือนกันเนาะเออใช่
อืมเพราะใช้ความรู้แก้ไง
อืม ใช่เหมือนกับว่าผลิตวัคซีนแล้วก็โรคยารักษาเนาะ
แต่ถ้าคน เรื่องคนกับสงครามมันก็ยังอยู่เหมือนเดิม
อืมก็จริงแต่มันเป็นประเภทเดียวกันทางด้านโศกนาฏกรรมเนาะ
อืม แต่ก็ยังอยู่นะเรื่องสงคราม
ใช่สงครามยังอยู่ อันนั้นก็จะเป็นฉากแอคชั่นตุ้มตามตุ้มตามอะไรเงี้ย
เอาจริงๆก็คือ โลกเราพัฒนาเพราะสงครามก็เยอะนะ
ปฏิเสธไม่ได้ถ้าเกิดมองใน
ใช่
dark side ที่แบบไม่ได้โลกสวย
ที่จริงก็แทบทุกอย่าง
เออใช่
คือถ้าไม่มีสงครามเราก็ไม่เร่งผลิตหรือพัฒนาเทคโนโลยีขนาดนั้นเหมือนกัน
ใช่
ถ้าไม่มีสงครามเป็นตัวเร่ง
ทุกวันนี้เราก็คงไม่มีคอมใช้
จริง
อืม
สงครามสงครามเย็นไง
ไม่มีวิทยุ
ก็
เออ
ถ้าสงครามโลกครั้งที่สองมันไม่มีการใช้ GPS ในทางการทหารเราก็คงไม่ได้ใช้แผนที่ GPS ในยุคสมัยนี้หรอกจริงๆ
อืมใช่ใช่พวกชิปอะไรพวกนี้ก็เกิดจากสงครามเย็น
เพราะที่ ใช่เพราะที่เราได้ใช้ GPS กันอยู่เนี่ยทางการทหารเขายอมเปิดช่องให้ใช้เฉยๆนะ
อืม
เขาไม่ได้ให้เราใช้ทั้งหมดนะ เพราะถ้าใช้ทางการทหารจริงๆ GPS เขาจะแม่นยำโคตรๆเลย
อืมใช่
ไม่ได้เป็นอย่างนี้หรอก